ตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่ยังมีอีก ชินโจฉีโจและเยี่ยนโจต่างฟาดฟันกันบนการจัดอันดับฤดูกาลเพลง ชาวเน็ตฉูโจแอและหานโจแม้ว่าจะกังวล แต่ก็จนปัญญาทำได้เพียงหาความบันเทิงด้วยตนเอง ว่างก็ว่างเถอะ แหล่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาในเวลานี้ก็คือหวงตงเจิ้ง เอาสิบินสูงยิ่งกว่าเป็นเพลงที่สี่แล้ว ผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์บางคนจากเยี่ยนโจคงไม่ได้ตั้งใจฟังด้วยซ้ำ ก็เริ่มร้องเรียกเพื่อนมาช่วยปั่นชาร์จแล้ว หวงตงเจิ้งหล่นลงไปที่ห้า ทีนี้แม้แต่ก้นหม้อยังไม่ได้เลีย พวกคุณแย่มากตอนแรกที่ชวนให้หวงตงเจิ้งกินน้ำแกง หลังจากนั้นก็ปลอบใจเขาว่าให้กินกระดูก ถึงขั้นที่คิดมุกเลียก้นหม้อออกมาให้ได้เล่นด้วยซ้ำ ตอนนี้แม้แต่ก้นหม้อก็ไม่ได้เลีย พวกคุณยังคิดจะเล่นต่อไปอีกไหม ฉันเล่นต่อไปไม่ได้แล้ว เล่นต่อไม่ไหวแล้วให้เขาขัดหม้อชามตะเกียบแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังติดคราบน้ำมันนิดหน่อย จุก ผมยอมแล้ว ขัดชามขัดหม้อก็ได้เหรอ ชาวเน็ตกวนประสาทพวกนี้มองดูก็รู้ว่ามาจากฮานโจวเรา พวกคุณคนฮานโจวชอบอ้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยเปื่อยล่ะ ผมว่าพี่ชายจอมกวนประสาทคนนี้คือคนฉูโจวของเรามากกว่า มีแค่คนฉูโจวเท่านั้นแหละที่จะยิงมุกพราวๆได้ขนาดนี้ เรื่องแบบนี้จะตีกันไปทำไมไม่ได้ปั่นชาร์จเพลงสักหน่อยถามไปก็สิ้นเรื่องพี่ชายคุณเป็นคนที่ไหน ผมคนฉินโจว ฉูโจว ฮานโจว แล้วคุณยังไม่รีบไสหัวไปปั่นชาร์จเพลงอีก เรื่องความบันเทิงของฉูโจวและฮานโจวเอาไว้ทีหลัง ขณะนี้หวงตงเจิ้งบล็อกข่าวทั้งหมดซึ่งเกี่ยวข้องกับบลูเกมไปตั้งแต่เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว ทุกคนรู้เหตุผลดี อย่างไรก็ตามเมื่อหวงตงเจิ้งกินอาหารกลางวันเสร็จ จู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าในบ้านมีหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงการจัดอันดับต่างๆ ข้อความหนึ่งซึ่งหวงตงเจิ้งอ่านแล้วตื่นเต้นมากกล่าวไว้ว่า อันดับที่หนึ่งเรียกว่ารางวัลชนะเลิศ อันดับที่สองเรียกว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง อันดับที่สามเรียกว่ารองชนะเลิศอันดับสอง และอันดับที่สี่เรียกว่ารองชนะเลิศอันดับสาม ถูกต้องอันดับที่สี่เองก็มีวิธีเรียกเช่นเดียวกัน หลังจากนี้อย่าเรียกอันดับสี่ว่าอันดับสี่เพราะมันดูหยาบโลนเกินไป ให้เรียกว่ารองชนะเลิศอันดับสาม ไม่ต้องพูดแบบนี้เขาเรียกว่าวิธีแบบนี้สิถึงจะไพเราะสักหน่อย ฟังดูแล้วไม่ได้ด้อยไปกว่ารองชนะเลิศอันดับอื่นๆสักเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าทำไม เมื่อเห็นวิธีเรียกเช่นนี้จู่ๆหวงตงเจิ้งก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องยากที่จะยอมรับอันดับที่สี่ ที่คือรองชนะเลิศอันดับสามหวงตงเจิ้งพิสูจน์ความจริงข้อหนึ่งอย่างลึกซึ้ง นั่นคือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของคนเรานั้นน่ากลัวเพียงใด บางทีสิ่งที่เรียกว่าขีดจำกัดล่างจะถูกทำลายลงครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างไรก็ตามหวงตงเจิ้งไม่คิดเช่นนั้น ผู้ที่รู้จักพอย่อมพบกับความสุข คนเราต้องรู้จักพอรู้จักทนุถนอมไม่เช่นนั้นสิ่งที่ถืออยู่ในมือ ก็อาจเล็ดลอดหลุดมือไปได้เช่นกัน เขาปล่อยวางแล้ว หลังจากปล่อยวางได้หวงตงเจิ้งจึงตัดสินใจไม่บล็อกข่าวสารที่เกี่ยวข้องอีกต่อไป เขาชื่นชอบบลูเกมมาตั้งแต่เด็ก ไม่มีทางเลิกดูบลูเกมในครั้งนี้เพียงเพราะเพลงหรอก หวงตงเจิ้งหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา เริ่มท่องอินเทอร์เน็ตและอ่านข่าวเกี่ยวกับศึกบลูเกมของทวีปต่างๆ หลายนาทีผ่านไป มีเสียงเพลงดังขึ้นจากโทรศัพท์ของหวงตงเจิ้ง โบยบินขึ้นไปตามหาต่อไปโดยไม่พบสิ่งใดถ้าอยากเป็นอิสระสักครั้งต้องตัดสิ่งลวงใจนี้ให้ได้เสียก่อน ปรารถนาชีวิตที่รุ่งโรจน์ยิ่งกว่า ปรารถนาความสดใสของท้องฟ้าฉันรู้ว่าความสุขที่เฝ้าเสาะหาอยู่บนผืนฟ้าที่สูงขึ้นไป ฉันจะโบยบินให้สูงยิ่งกว่า อ้อเขาเป็นอันดับที่ห้าแล้วราวกับไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองหวงตงเจิ้งกดปิดโทรศัพท์มือถืออย่างเหม่อลอยภรรยาเพิ่งกลับมาจากจ่ายตลาดข้างนอกเมื่อเห็นหวงตงเจิ้งจึงเอ่ยว่าที่รักประเดี๋ยวคุณช่วยงานฉันอย่างหนึ่งสิคะ งานอะไรเมื่อเช้าลืมขัดหม้อคุณช่วยฉันขัดหน่อยได้หวงตงเจิ้งลุกขึ้นด้วยสีหน้าไร้อารมณ์เดินไปได้เพียงสองก้าวเขาก็หันกลับมาถามภรรยา ผมขัดหม้อได้จริงหรือ หวงตงเจิ้งไม่มีมุกใดเหลือให้ขุดมาเล่นอีกแล้ว ฮานโจและฉูโจวเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายหลังจากปะทะฝีปากอวดความเก่งกาจกันอยู่สักพักหนึ่ง ห้าทวีปผนวกรวมสามทวีปไต่ชาร์ตสองทวีปที่เหลือจะไม่เกิดความคิดในใจได้หรือ ทางการของเราควรลงมือบ้างในที่สุดก็มีชาวฮานบ่นอย่างทนไม่ไหวนักกีฬาทวีปอื่นมีเพลงปลุกใจถ้าพวกเราชาวฮานโจไม่มีจะให้นักกีฬาคิดอย่างไร บังเอิญเหลือเกินทันทีที่ความคิดนี้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจากฮานโจสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวบนบัญชีทางการของฮานโจ วงการกีฬาฮานโจขอเชิญชวนนักประพันธ์เพลงทุกท่านมาช่วยกันแต่งเพลงให้กำลังใจนักกีฬาทวีปของเราในมหกรรมกีฬาบลูเกมรางวัลของเราจัดหนักจัดเต็ม ในที่สุดก็มาแล้วชาวฮานกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาถึงแม้ฮานโจจะไม่ได้เชิญเซี่ยเนยจึงรู้สึกว่าขาดความน่าสนใจไปแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย นอกจากนั้นฮานโจยังรู้ดีว่าตอนนี้สายเกินกอว่าที่จะเชิญเซี่ยเนยแล้ว สี่เพลงเซี่ยเนยได้แต่งเพลงให้กับบลูเกมไปแล้วสี่เพลง ตอนนี้จะให้เรียกหาเซี่ยเนย คนเขาจะกวาดเรียบโดยไม่เหลือสักหยดได้จริงหรือ สามทวีปก่อนหน้านี้รวมกับเพลงโปรโมทหลักเขายังเค้นสมองออกมาไม่หมดอีกหรือไง นี่เป็นเรื่องที่อับจนหนทางใครให้ฮานโจลงเคลื่อนไหวเร็วไม่พอและปฏิกิริยาตอบสนองช้าเกินไปกันล่ะ ไม่นานชาวเน็ตฮานโจก็ไม่ประทับฝีปากกับชาวฉูอีกต่อไปพวกคุณไปเล่นกันเองเถอะ พวกเรากำลังเตรียมตัวช่วยฮานโจไต่ชาร์ตมาดูกันว่าเซี่ยเนยจะสร้างสรรค์ผลงานได้เร็วแค่ไหนข้อเพลงคนอื่นๆต่อให้ช้าคงไม่ได้ช้าไปกว่ากันเท่าไหร่แล้วมั้ง และฉูโจวซึ่งเหลือตัวคนเดียวกลับต้องตะลึงงันฮานโจยังเคลื่อนไหวแล้วทำไมฉูโจวไม่ทำอะไรบ้าง พวกเราคนฉูก็อยากปั่นชาร์ตเพลงเหมือนกันนะ ฉูโจวไม่มีความเคลื่อนไหวจริงหรือแน่นอนว่าคำตอบคือการปฏิเสธหลังจากที่เพลงบินสูงยิ่งกว่าบุกไปคว้าอันดับที่สี่บนการจัดอันดับบนฤดูกาลเพลงหลินเยวียนซึ่งอยู่ห่างออกไปในเมืองเป้ยจิงในฉินโจวก็ได้รับโทรศัพท์ เป็นสายจากฉูโจวอีกฝ่ายพูดจาด้วยท่าทีเกรงงอกเกรงใจออกมามากมายทว่าสารัตถะซึ่งกรองออกมาได้มีเพียง อาจารย์เซี่ยเนยถ้ายังเค้นสมองออกมาไม่หมดพวกเราชาวฉูก็อยากบินได้เหมือนกัน ได้ครับหลินเยวียนตอบรับไม่ใช่เพราะค่าตอบแทนซึ่งอีกฝ่ายสัญญาไว้นั้นมากมายอะไรถึงแม้ค่าตอบแทนจะยั่วยวนใจแต่ผลประโยชน์จากบลูเกมนั้นยั่วยวนใจยิ่งกว่า เขายังกอบโกยได้ไม่เพียงพอจนถึงตอนนี้ชาวฉูซึ่งอยู่ปลายสายคิดว่าบทสนทนาได้จบลงแล้วแต่นึกไม่ถึงว่าจู่ๆเซี่ยเนยจะเอ่ยขึ้นว่า ส่งเพลงไปแล้วครับรีบปั่นชาร์ตเพลงได้เลยอีกฝ่ายตกตะลึงหลังจากวงสายด้วยความสับสนอีกฝ่ายกดเปิดอีเมลก็พบกับเพลงเพลงหนึ่ง เพลงมีชื่อว่าก้าวข้ามความฝันหนึ่งใช่แล้วเพลงนี้หลินเยวียนเตรียมไว้ล่วงหน้านี่คือสิ่งที่ทำให้ช่วงนี้เขายุ่งงานยุ่งตัวเป็นเกลียวอยู่ในเป้ยจริง ทุกคนบินไปพร้อมกันมีเพียงฮานโจที่ตกขบวนชินฉีชูเยี่ยนล้วนมากันหมดมีเพียงฮานโจซึ่งยังไม่มีเคาะประตูไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็มีท่าทีที่ไม่ไว้วางใจในบทเพลงชุดนี้ของตนทั้งที่ตนยังเหลือเพลงอยู่ก็ตาม ออกตัวบุกเองเลยดีไหมนะหลินเยวียนกลัวว่าถ้ายังรีรอต่อไปฮานโจจะไม่มีโอกาสไต่ชาร์ตเพลงอย่างไรก็ตามเมื่อเห็นโพสต์บนปู้ลั่วของทางฮานโจหลินเยวียนจึงทำได้เพียงส่ายหน้าเบาๆเขาไม่มีแอปพลิเคชันปู้ลั่วในโทรศัพท์ปู้ลั่วถูกหลินเยวียนกำจัดด้วยความเคืองแค้นไปนานแล้วและบัญชีผู้ใช้ทั้งหมดถูกยกเลิกรวมไปถึงฉูขวงและบัญชีของตัวตนเล็กๆซึ่งเพิ่งถูกใช้ไปเพียงครั้งเดียวอย่างอิงงอจือด้วย เป็นเช่นนี้จนกระทั่งห้านาทีผ่านไปเพลงชื่อว่าก้าวข้ามความฝันก็ขึ้นไปไต่ชาร์ตเพลงบนแพลตฟอร์มฟังเพลงแต่ละแห่ง ขณะเดียวกันข้อความโปรโมทของชูโจก็แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ทุกทวีปต่างตกตะลึงความรู้สึกนี้เหมือนกับกำลังเล่นตุ๊กตาแม่ลูกดกของเยี่ยนโจ ทั้งที่เปิดออกมาตั้งหลายชั้นและตุ๊กตาด้านในก็เล็กลงเรื่อยๆทุกครั้งที่พวกเขาคิดว่านี่เป็นชั้นสุดท้ายผลปรากฏว่าพวกเขาต้องตกใจเมื่อพบว่าตุ๊กตาตัวนี้คล้ายกับเป็นตุ๊กตาแม่ลูกดกที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยังมีอีกหนึ่งก้าวข้ามความฝันขับร้องโดยหวังเจิ้งเจิ้งคำร้องโดยฮานเป่าและหูเจิงทำนองโดยหวังเซียวเฟิงเผยแพร่ครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ผมเล่นบล็อกขณะนี้เหลือเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงก่อนที่เพลงก้าวข้ามความฝันจะเปิดตัวแรกเริ่มเดิมทีมีเพียงสงครามบนชาร์ตเพลงระหว่างชินโจและฉีโจและได้เข้าสู่รูปแบบการตะลุมบอลเนื่องจากเยี่ยนโจประชิดเข้ามาขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามก็ไม่มีใครคิดว่าการตะลุมบอลระหว่างสามทวีปเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานเซี่ยในก็เขียนเพลงใหม่เพื่อให้นักกีฬาฉูโจแล้ว ยาฮูชาวฉูตื่นเต้นแล้วเมื่อเพลงให้กำลังใจชาวฉูก้าวข้ามความฝันเปิดตัวพวกเขาส่งเสียงร้องโหยหวยราวกับถูกฉีดยาที่แขนอย่างรุนแรง ต้องเข้าใจว่าเดิมทีพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะรออีกสักสองสามวันถึงขั้นที่ไม่คิดว่าฉูโจวจะยังสามารถหยิบเพลงออกมาไต่ชาร์ตแข่งกับอีกสามทวีปได้อีกแล้ว ถึงอย่างไรทุกคนก็รู้ดีว่ายิ่งเพลงปล่อยช้ามากเท่าไหร่การไต่ชาร์ตก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น แต่พวกเขานึกไม่ถึงว่าทางการฉูโจวจะยอดเยี่ยมถึงขั้นที่ขอเพลงจากเซี่ยแนงตามทวีปอื่นๆนอกจากนั้นเซี่ยแนงยังเขียนเพลงชื่อว่าก้าวข้ามความฝันเพื่อให้กำลังใจนักกีฬาฉูโจวได้รวดเร็วเช่นนี้ เขายังมีเพลงเหลืออยู่เขายังไม่ได้เค้นสมองจนหมดใครบอกว่าเซี่ยแนงหมดเกลี้ยงไม่เหลือสักหยดแล้ว เป็นอย่างที่คิดสำหรับเซี่ยแนงเพลงก็เหมือนกับนมแค่ๆก็เหมือนกับน้ำใจฟองน้ำเมื่อบีบเค้นก็มักจะออกมาได้เสมอ เร็วจริงๆชาวฉูคลิกเพลงก้าวข้ามความฝันด้วยมืออันสั่นเทา ชาวเน็ตจากทวีปอื่นๆต่างรีบคลิกปุ่มเล่นอย่างรวดเร็วท่ามกลางความประหลาดใจ ไม่ว่าจะพูดอย่างไรคุณภาพของบทเพลงต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญถ้าคุณภาพไม่ไหวจริงๆจะพูดอย่างไรก็เปล่าประโยชน์ ในเวลานี้ฉินโจฉีโจและเยี่ยนโจถึงขั้นสวดมนต์ภาวนาในใจ ทางที่ดีขอให้เพลงของฉูโจวไม่ได้เรื่อง ถึงแม้จะรู้สึกผิดที่ภาวนาสาปแช่งเช่นนี้ แต่การจัดอันดับในฤดูกาลนี้กำลังเละเป็นโจ๊ก ยังจะปล่อยเพลงที่ใครก็รับไม่ไหวอีกหรือ ในเวลานั้น เสียงเพลงดังขึ้น ยามคบเพลิงสว่างไสวขึ้นครั้งแรกความหวังตามมา ยามจุดหมายไม่เป็นนิรันดร์จิตวิญญาณจึงสัมผัสได้ ไม่สนว่าจะหวนกลับไปสักกี่ครั้ง ไม่สนว่ารอยยิ้มจะมาพร้อมน้ำตา ก้าวข้ามความฝันโบยบินไปด้วยกัน เธอและฉันจะเผชิญหน้าอย่างจริงใจ ให้ชีวิตหวนระลึกถึงช่วงเวลา ให้วันคืนสลักลึกในหัวใจ ช่วงไคลแม็กซ์ของเพลงนั้นฮึกเหิม ชาวเน็ตฉินฉีและเยี่ยนสีหน้าเปลี่ยนไปฉับพลัน นี่จะเป็นเพลงอะไรอีก ทำไมถึงเพราะทุกเพลงเลย ทุกคนล้วนฟังออกว่าคุณภาพของเพลงก้าวข้ามความฝันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ด้อยไปกว่าเพลงสำหรับบลูเกมที่เซี่ยแนเขียนก่อนหน้านี้เลย ความหวังทั้งหมดสูญสิ้น ชินโจฉีโจและเยี่ยนโจต่างตื่นตระหนก สิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อดูจากคุณภาพของเพลงนี้เห็นได้ชัดว่าฉูโจเข้าร่วมสมรภูมิแล้ว เชียร์ มีคนกังวล ทำไมเซี่ยแนถึงเที่ยวเชียร์คนอื่นไปทั่ว เขาคิดว่าตัวเองเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของบลูเกมหรือไง แถมยังจะบินไปด้วยกันอีก ทำไมเขาถึงเอาแต่บิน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  ในเวลานี้ชาวฉูกลับยิ่งตื่นเต้นมากกว่าใคร บินไปด้วยกันไม่ดีหรือไง เอาอะไรมาบอกว่าพวกคุณฉินฉีเยี่ยนบินได้แล้วพวกเราบินไม่ได้ต้องเชื่อในตัวเองเชื่อในเซี่ยแนก้าวข้ามความฝันโบยบินไปด้วยกัน บินสูงยิ่งกว่าจากนั้นก็โบยบินขึ้นสูงเคียงข้างดวงตะวัน คนฉูผงาดขึ้นมาแล้วเพลงนี้ฟังแล้วว่าจะร้องไห้ พ่อเพลงไงออกโรงแล้วมีหรือจะมาเล่นเล่นเพลงนี้ผมชอบมาก ฟังแล้วสะใจมากในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมก่อนหน้านี้คนเยี่ยนถึงหงุดหงิดมาก ตอนนี้ฉันเองก็เริ่มหงุดหงิดเหมือนกัน หงุดหงิดจนอยากปั่นชาร์จเพลงนี้ให้ตายไปเลย ใช่แล้วปั่นชาร์จเพลง รีบไปปั่นชาร์จเพลงเร็วเพลงที่ดีขนาดนี้พวกเราไม่แพ้พวกเขาหรอก ทางผมเปิดเพลงนี้วนไปปั่นชาร์จไป มีกำลังใจโว้ย ในเมื่อพวกเขาปั่นชาร์จเพลงเป็นเพียงการอุ่นเครื่องของบลูเกม งั้นพวกเราชาวฉูก็จะละหลังไม่ได้ ตอนนี้ยังตามทัน ราดน้ำมันลงบนกองไฟ เพลงก้าวข้ามความฝันทะยานขึ้นไปยังอันดับที่ห้าอย่างรวดเร็ว การจัดอันดับซึ่งโกลาหลมากอยู่แล้ว จึงมีฉูโจวเข้าร่วมผสมโรงยิ่งขึ้นไปอีก บุกไปล้างบาง แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกทวีปเข้าร่วมผสมโรง ในเวลานี้ยังมีชาวเน็ตอีกหนึ่งทวีปที่ตกตะลึง ราวกับว่าพวกเขาอยู่นอกวงโคจรนี้อย่างสิ้นเชิง ฮานโจว ฮานโจวที่น่าสงสาร แน่นอนว่าฮานโจวทำได้เพียงมองดูด้วยความงุนงง เนื่องจากทางการของพวกเขายังกำลังขอเพลงอย่างเงอะงะอยู่เลย ไม่ว่าอย่างไรใครก็นึกไม่ถึงว่าเซี่ยแนจะยังมีเพลงจริงๆ ทางการของพวกเขางี่เง่าชะมัด ทันใดนั้นพวกเขาก็เกิดความรู้สึกว่าถูกทั่วทั้งบลูสตาร์ทอดทิ้ง ชินฉีชูเยี่ยนฮานผนวกรวมกันท้ายที่สุดแล้วชินฉีชูเยี่ยนต่อสู้กันบนชาร์ตเพลง โดยบอกว่าเป็นการอุ่นเครื่องของบลูเกม มีเพียงฮานโจซึ่งยืนกินแตงรับชมอยู่ด้านข้าง เรื่องพันนี้มีชาวฮานคนไหนยอมรับได้บ้าง ชาวฮานทนไม่ไหวอีกต่อไป แตงลูกนี้ไม่หวานเอาซะเลยทั้งเปรี้ยวทั้งขม ถึงผลงานของพวกเราชาวฮานโจวจะต่ำที่สุด แต่พวกเราก็เข้าร่วมบลูเกมพวกเราเป็นหนึ่งในทวีปที่ผนวกรวมนะ ทำไมความรู้สึกของการถูกขับไล่ถึงน่าอึดอัดขนาดนี้นะ ทางการของพวกเราทำอะไรลงไปมาถึงก็หนีคำตอบที่ถูกต้องอย่างเซี่ยแนเลย รีบไปหาอาจารย์เซี่ยแนเร็ว เซี่ยแนยังมีเพลงอีกไหม ตอนนี้ก็สายไปแล้วเขาเขียนเพลงมาห้าเพลงแล้ว ลองดูสิ อาจมีก็ได้ ชาวฮันเริ่มว้าวุ่นแล้ว ก่อนหน้านี้ขณะที่ฉินฉีเยี่ยนต่อสู้กัน พวกเขายังสามารถปะทะฝีปากกับฉูโจวและพูดคุยเรื่องหวงตงเจิ้งได้ ตอนนี้จบกัน ฉูโจวก็เข้าร่วมการต่อสู้เช่นกัน ทำไมฮันโจวยังดูเหมือนยืนซื่อบื้ออยู่ล่ะ หลังจากนี้จะทำยังไงต่อ คุยเกี่ยวกับหวงตงเจิ้งต่อ คุยเกี่ยวกับเรื่องขัดก้นหม้อหรือ ตอนนี้หวงตงเจิ้งไม่ได้แม้แต่ขัดก้นหม้อด้วยซ้ำ ห้าอันดับแรกการจัดอันดับฤดูกาลเพลงล้วนเป็นของเซี่ยเนย ต่อให้อยากเล่นมุกกี่ยอวอกับเขาก็ไม่สามารถเล่นมุกต่อไปได้ ถึงแม้เนื้อเพลงประโยคแรกของเพลงก้าวข้ามความฝันคือ ยามคบเพลิงสว่างไสวขึ้นครั้งแรกความหวังตามมา อย่างไรก็ตามนี่คือคบเพลิงของเซี่ยเนย เพลงคบเพลิงของหวงตงเจิ้งดับไปนานแล้ว ไม่มีหวังแล้ว พวกเราชาวฮันโจไม่มีหวังแล้วใช่ไหม ทั่วทั้งฮันโจดูเหมือนว่าจะถูกปกคลุมด้วยชั้นของความเปลี่ยวเหงา อย่างไรก็ตาม ในเวลานั้นเอง โพสต์บนบล็อกของเซี่ยเนยทำให้ชาวฮันโจทุกคนตกอยู่ในความบ้าคลั่งในชั่วพริบตา แอดฮันโจเพลงสุดท้ายแล้วครับหากทวีปของคุณต้องการสามารถทักมาหาผมได้ในบล็อกผมไม่เล่นปู้ลั่วดังนั้นผมจึงไม่รู้ว่าพวกคุณต้องการหรือไม่ ขออภัยด้วย ยังมีเพลง เซี่ยเนยยังมีเพลง เพลงสุดท้ายแล้ว ปรากฏว่าชาวฮันตั้งสติได้ทางการแต่ละทวีปต่างเมนชันถึงเซี่ยเนยบนบล็อก ชินโจ พวกเราไม่แนะนำให้เขียนเพลงเพิ่ม ชีโจ ให้พวกเราก็ได้จะตบรางวัลอย่างงาม ชูโจ อาจารย์เซี่ยเนยพวกเรายังอยากบินสูงกว่านี้อีก เยี่ยนโจ เรียนอาจารย์เซี่ยเนยที่เคารพ ถ้านมีเพลงกี่เพลงพวกเราเยี่ยนโจขอเหมาหมด ฉีโจให้เท่าไหร่พวกเราให้เป็นสองเท่า เชี่ย อย่าได้พูดถึงจรรยาบรรณในการต่อสู้ ศักดิ์ศรีก็ไม่ต้องรักษากันแล้ว พวกคุณมีเพลงกันแล้วยังจะมาแย่งพวกเราที่ไม่มีเพลงอีกหรือ ชาวฮันทั้งกังวลทั้งโกรธเคืองรีบกระวีกระวาดไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ทางการบนปู้ลั่วของฮันโจ ยังจะเล่นปู้ลั่วอยู่ทำไมฟะ เล่นปู้ลั่วไปก็เจอแต่ทางตัน เซี่ยเนยรออยู่ที่บล็อก พวกไปขอเพลงข้างนอกมีหรือจะสู้ขอเพลงจากเซี่ยเนย กว่าจะรอเพลงมาชัดเพลงก็จบกันพอดี ทำไมถึงใช้เวลาตอบสนองนานจังพวกคุณเป็นเต่าหรือไงกว่าพวกคุณจะตั้งสติได้เพลงก็คงถูกคนแย่งไปหมดแล้ว Come on go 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 hurry up ไป ที่ บล็อก อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ชาวฮันแทบอยากชี้ปลายดาบไปยังทางการฮันโจ แล้วบีบบังคับให้พวกเขาไปขอเพลงจากเซี่ยแนเดี๋ยวนี้ และท่ามกลางการเร่งเร้าจากชาวเน็ตฮันโจ ในที่สุดทางการฮันโจก็ตื่นขึ้นจากความฝัน มาแล้ว ในที่สุดฮันโจก็ล็อกอินเข้าบัญชีทางการบนบล็อกซึ่งไม่ได้ใช้งานมานานจนเกือบลืมรหัสผ่าน และขอเพลงจากเซี่ยเนย มันพยะค่ะ